ปืนใหญ่อีกชนิดหนึ่งที่ยูเครนได้นำเข้าประจำการเพื่อจะรับมือกับรัสเซียโดยได้รับความช่วยเหลือจากประเทศในยุโรปในช่วงปีที่ผ่านมาคือปืนใหญ่อัตราจรล้อยางซีซ่าที่รับมาจากฝรั่งเศสจำนวน สามสิบ กระบอกและจากเดนมาร์กอีก สิบเก้า กระบอกรวม สี่สิบเก้า กระบอก ซีซ่าเป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อยางที่ผลิตโดย Giat Industries หรือ Nexter Systems รัฐวิสาหกิจผู้ผลิตอาวุธของรัฐบาลฝรั่งเศสเข้าประจำการในกองทัพฝรั่งเศสตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นปืนใหญ่ขนาดความกว้างปากลำกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความยาว ห้าสิบสอง คาลิเบอร์ ติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยางขับเคลื่อน หก ล้อ มีความยาวทั้งหมด สิบ เมตร กว้าง สองจุดห้าห้า เมตร สูง สามจุดเจ็ด เมตร น้ำหนักรวม สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตัน มีระยะยิงไกลสุดถึง ห้าสิบ กิโลเมตรทำการยิงด้วยระบบบรรจุกระสุนกึ่งอัตโนมัติ อัตราเร็วในการยิงสูงสุด หก นัดต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ หกร้อย กิโลเมตร ใช้พลประจำปืน หก นายรวมพลขับ หรืออย่างน้อยที่สุด สาม นาย สามารถยิงกระสุนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ตามมาตรฐานของนาโต้ได้ทุกชนิด อีกทั้งสามารถบรรทุกกระสุนไปได้อีก สิบแปด นัดและสามารถเคลื่อนย้ายทางอากาศด้วยเครื่องบินลำเลียงได้ ซีซ่ามีระบบอำนวยความสะดวกทั้งระบบไฮดรอลิกตั้งปืนให้พร้อมยิง ระบบช่วยบรรจุกระสุน ระบบนำทางด้วยดาวเทียม และระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ นอกจากนั้นผู้ผลิตได้พัฒนาซีซ่ารุ่นปรับปรุง คือซีซ่า หกคูณหก Mark ทู ที่ใช้เครื่องยนต์ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า พร้อมตัวรถกับห้องโดยสารที่มีเกราะกันกระสุนป้องกันแรงระเบิดระดับสองได้และอัปเกรดซอฟต์แวร์ใหม่ อีกทั้งยังมีรุ่นที่ใช้ตัวรถขับเคลื่อน แปด ล้อ เพิ่มระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติเต็มรูปแบบ มีอัตราเร็วในการยิงสูงสุด แปด นัดต่อนาที ลดพลประจำปืนลงเหลือแค่ สี่ นาย และเพิ่มกระสุนที่บรรทุกไปได้ถึง สามสิบหก นัด สมรภูมิที่ซีซ่าเคยร่วมออกปฏิบัติภารกิจได้แก่สงครามในอัฟกานิสถาน เลบานอน มาลี อิรัก เยเมน และสงครามรัสเซียกับยูเครนในปัจจุบันโดยซีซ่ายังถูกจำหน่ายส่งออกไปประจำการอยู่ในกองทัพอินโดนีเซีย โมร็อกโก ซาอุดิอาระเบีย และกองทัพบกไทยอีกด้วย นับเป็นปืนใหญ่อัตราจรที่ได้รับการยอมรับในประสิทธิภาพอย่างกว้างขวาง ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป